สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราก็เรียนเรื่องจำนวน 11 ถึง 20 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกรอบ 10 นะคะ นักเรียนเปิดหน้า 104 นะคะ หน้า 104 เห็นไหมคะ ตรงนี้ 104 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องกรอบ 10 นะคะ 4.2 การแสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 ด้วยกรอบ 10 นะคะ เมื่อวานเราฝึกนับไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ 11 ถึง 20 กรอบ 10 ถ้าเรียนยังจำได้เราเคยเรียนตอนที่เราเรียนจำนวน 1 ถึง 10 นะคะ อันนั้นก็จะมีเรื่องของกรอบ 10 มาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องของกรอบ 10 มาเกี่ยวข้องเหมือนกัน แต่กรอบ 10 วันนี้จะมากกว่า 10 เพราะเราเรียน 11 ถึง 20 แล้วมันก็ต้องมีจำนวนที่มากกว่า 10 นะคะ คำสั่งบอกว่าวาด วงกลมแสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบ 10 นะคะ ให้เราวาดวงกลมแสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบ 10 นะคะ มีตัวหนังสือให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึกอ่านว่าอ่านว่าอย่างไร แสดงจำนวนอะไร บอกว่าจำนวนอะไร นักเรียนต้องอ่านออกนะคะเรามาสะกดกันนะคะสออีบอ10หออกก6 16เพราะฉะนั้น 16 นะคะ ให้นักเรียนวาดวงกลมไปเลย ตรงนี้ มีทั้งหมด 10 ช่องอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อกี้อ่านได้เท่าไหร่คะ 16 ใช่ไหมคะ 10 11 12 13 14 15 16 นะคะ อันนี้กรอบ 10 เท่ากับ 10 มีอีก 6 หน่วยนะคะ 1 10 กับอีก 6 หน่วย 1 2 3 4 5 6 เท่ากับ 16 ส่วนข้อต่อไปอ่านว่าอะไรคะ นักเรียนลองฝึกสะกดคำดูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนำวงกลมมาใส่เท่ากับจำนวนที่เขาได้บอกไว้ว่าเราจะต้องใส่จำนวนเท่าไหร่นะคะ ต่อมาหน้าต่อไปนะคะ ข้อ 2 วาดวงกลมแสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบ 10 เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยทำเหมือนกันนะคะ มีหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้า 104 หน้า 105 และก็หน้า 106 นะคะ ข้อ 3 วาดวงกลมแสดงจำนวนที่กำหนดในกรอบ 10 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นภาระงานวันนี้มีทั้งหมด 3 หน้านะคะ ตั้งแต่หน้า 104 105 แล้วก็ 106 วันนี้มีงานให้นักเรียน 3 หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ